สวัสดีพี่น้องช่องยายมัย Official นะคะ อ่ะเดินทางได้ละพี่น้อง หลังจากรอ
บ่ได้บ่ได้รับลมเบรก
หลังจากรอประมาณเกือบสิบนาทีค่ะพี่น้อง
ไปสิบนาทีเนาะ
ให้รถ costume ออก
หลายกว่าสิบนาทีอีกอะ เกินชั่วโมง
เพราะว่าเราอยู่หลังเวทีค่ะพี่น้อง
ติดเครื่องตั้งแต่ สิบห้า
ตอนนี้ออกไป
ติด สี่สิบห้า
ตามกันไปค่ะเราเป็นขั้นที่สามค่ะพี่น้อง
ติดเครื่องได้ประมาณยี่สิบเกือบสามสิบนาที
ลาก่อนเด้อโรงเรียนไตรวิทย์วิทยา
เดี๋ยวคือเบิ่นคักเบิ่นแหน่ก็เรียกคักเรียกแหน่
โอกาสหน้าจะมาใหม่ ขอบคุณไอ้ผู้ใหญ่บ้านบ้านผู้ใหญ่บ้านใจดีเด้อค่ะเพิ่นให้ ที่รับที่นอนให้อาบน้ำอาบในค่ะพี่น้องใจดีค่ะทั้งผัวทั้งเมียค่ะพี่น้อง อ่ะ ขอบเดชขอบพระเดชขอบพระคุณค่ะ หมอหนุ่ยถอยออกดิ ขนเฮียสนั่นเลยพี่น้อง ขนโลน ระวังสายเด้อระวังสายระวังสาย ระวังหลังคาเด้ออาป้าย นี่สมุนออกมาอยู่ อ้าว เอาจังได๋ละพัด
กล้วยก็บ่เอาออกมันกันไว้
อ่าเดินทางต่อไปวันนี้ อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาค่ะพี่น้อง เล่น เล่นอยู่วัดค่ะพี่น้อง
สองร้อยสามสิบกว่ากิโล
ระยะทางสองร้อยสามสิบกว่ากิโลค่ะพี่น้อง ช่วงนี้จะอยู่ที่สองร้อยกว่าค่ะพี่น้อง มาไปกับยายใหม่ คืนคนหลายหลายพี่น้องว่าแม่นมาเบิด
อำเภอบ้านแท่น
อำเภอบันแท่น ห่างจากบันแท่นบ่กี่กิโลค่ะพี่น้องวันนี้ได้โรงงานของผู้ใหญ่บ้านเพิ่น เพิ่นว่าเขา ส่งมาอัดอยู่นี่ล่ะเพิ่นว่า
หมายถึงว่ารีไซเคิลพลาสติก
แม่น เราเอาไปกองไว้หน้าบ้านเรานั่น มันบ่มีหม้องไว้เดี๋ยวก็เรามาเอาไปอัด อัดแล้วก็ส่งกรุงเทพเราว่า อยู่กันสองผัวเมียว่าซั่นผู้ใหญ่บ้าน ลูกเต้าก็ออกบ้านออกเรือนไปแล้วว่าซั่น ปกติก็จะอยู่สองคนผัวเมีย ใจดีค่ะพี่น้องเอ้ยที่แม่นยินดีต้อนรับว่าซั่นไปเอิ้นมารอหาผู้เด้รอบอกเบิดทุกคนทั่วถึงกันบ่เฉพาะแต่ศิลปินแดนเซอร์ทุกคนเลยให้ไปเด้อยินดีต้อนรับเพิ่นว่าอ่ะคือแม่นดีค่ะพี่น้องเอ้ยไทบ้าน วันนี้เราออกมาเป็นคันที่สามค่ะพี่น้องแม่ลำไยคันแรก อาจารย์ดนตรีคันที่สองยายมัยคันที่สามแม่ยายรัตคันที่สี่ค่ะพี่น้อง วันนี้เราอยู่สุดท้ายหมู่ เอาเบิ่งว่าเราสิไปฮอดก่อนหมู่บ่ตอนนี้ภารกิจก็คือจอดเซเว่นให้ลูกๆลงตามปกติ แล้วก็เติมน้ำมันค่ะพี่น้อง เติมน้ำมัน พี ที เหมือนเดิม ก็จะดิวไว้กับปั๊ม พี ที ค่ะพี่น้องอ่ะจวดเอาหาไปเบิดละเนี่ยเดี๋ยวงาใหม่จวดจวดพี่น้องจวดหลังจากโคราชแล้วเราก็สิไปปราจีนนะพี่น้องบัดเดินทางเข้ากทมกับกทนมน่าจะฮอดวันที่หนึ่งที่สองที่สามพุ่นล่ะพี่น้องจึงสิได้กลับลงมาอีสานเราอีกรอบหนึ่งชีวิตการเดินทางพี่น้องตื่นขึ้นมากินแล้วก็เดินทางฮอดหน้างานก็พักผ่อนเอาแรงไว้สู้ต่อมื้ออื่นพี่น้องเอ้ยถนนบ่ค่อยดีดอกพ่อใหญ่ทางโค้งทางโค้งระวังโค้งอันตรายว่าซั่นอากาศก็ร้อนคือเก่าค่ะพี่น้องบรรยากาศแดดแดดจัดแต่เช้าเลยค่ะพี่น้องแดดจัดแต่เช้าคืนก็ตกมาอยู่แต่ว่าก็ก็พอได้นอนได้นะเย็นเย็นแน่พี่น้องถ้าฝนตกมาอีกยิ่งสิร้อนคักใครอยู่เพิ่นตกแต่หัวค่ำตกแล้วก็แล้วบ่ยืดเยื้อ ตอนแรกเขาเห็นว่าจะเป็นพายุ มันบ่แม่นพายุค่ะ พายุก็น่าสิตกเบิดคืน อันนี้มันตก อันนี้ซื่อๆเพราะว่าอากาศมันร้อนแรงร้อนมาสองสามมื้อแล้วหาปอตอทอที่ใกล้ที่สุดให้ลูกๆโอ้ทางแถวนี้โค้งหลายเว้ยทางโค้งเยอะจะทางโค้งก็ทางโค้งเด้อรถแม่ลำไยคือจวดแท้บ่เห็นหนบ่เห็นหนคน <laughs> ไปจวดแท้คือว่ามันทางโค้งเลยเนี่ยบ่เห็น
ลำไยเราตีนต้นเราดีกว่า
เออ
ตีนปลายเราสิแผ่วจักหน่อย
<laughs> ว่าแม่นสิฮอดก่อนหมู่ทุกครั้งเลยวะ
เบิ่งออกว่ามันสิฮอดก่อนหมู่
จะได้เดือนนั้น <laughs> ขับรถอาจารย์นักดนตรีบ่เมื่อวานเด้อแม่เป็นออกก่อนหมู่แล้วล่ะว่าฮอดแล้วล่ะ เห็นสองเห็นคันเดียวว่าซั่นตำรวจว่า เห็นแต่แล้วคันเดียวว่าซั่นเอ้าอีกคันหนึ่งไปไสจับ จี พี เอส ก็คือจังมาเส้นนี้แล้วบ่เห็น โอ้ไปจอดดีอยู่ไสบุเป็นปริศนาแล้วว่าซั่นไปจอดอยู่ไสคือบ่เห็นบ้านเรือนแถวนี้อู้ยมีแต่หลังงามๆเด้พี่น้อง เศรษฐกิจดีคักบ่แถวนี้ แถวชัยภูมินี่เศรษฐกิจดีพุ่นนะบ้านมีแต่หลังงามๆค่ะพี่น้องทรงสไตล์โมเดิร์นเลยเศรษฐกิจก็ดี
พี ที Station
อ้าวใช้พี่ที่
ต้องเจอ
อ่ะพี่น้องในคลิปนี้ยายมัยขอฝากไว้ที่นี้ก่อนนะคะ ขอบพระคุณทุกการติดตาม ขอบพระคุณทุกกำลังใจ สวัสดีค่ะ